โกไลค์ไปที่ชอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ Honda bigwing นะครับ ตรงเลียบด่วนรามอินทรานะครับ วันนี้เรามีทริป สั้นๆนะครับ จากกรุงเทพนะครับ เพื่อเดินทางไปที่เขาใหญ่นะครับ โดยขบวนนี่เลยครับ 500 รุ่นใหม่ครับไม่ว่าจะเป็น 500X นะครับ CBR 500 นะครับ แล้วก็ตัว CB 500 นะครับ ก็อันนี้คือตัวหลักๆ แล้วก็จะมีตัวอื่นครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว CTX 1300นะครับ เป็น NC 750 นะครับ แล้วก็เป็นตัว NM4 นะครับหรือแม้กระทั่งแต่ตัวใหญ่นะครับ อย่าง เรามีแล้วก็พวก CB 1,100 นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามไปทั้งตลอดทริปนะครับ ว่าจะสนุกสนานขนาดไหนครับกับ Honda bigwing ทริปกรุงเทพเขาใหญ่ครับผม
รุ่น R รุ่น X ผมจะแนะนำว่าที่สามารถปรับเปลี่ยน กันได้เปลี่ยนกันขี่ได้แล้วก็เรามีตัว import ไปด้วย สามารถปรับเปลี่ยนได้ทั้งตลอดที่ระยะเวลาในการทดลองขับวันนี้นะครับ แล้วก็เราจะขี่กันไม่ได้เร็วมากนะครับนะฮะเดี๋ยวผมชี้แจงเรื่องเส้นทางนิดนึงที่
ก่อนออกเดินทางนะครับ เราก็รับบีฟเส้นทางนะครับจากครูฝึกนะครับ Honda Big Bike นะครับ ก็มีว่าเราจะไปเส้นทางไหน แล้วก็ในขบวนเนี่ยจะมีรถ รุ่นไหนนะครับ ร่วมขบวนไปด้วย และก็ทุกท่านเนี่ยสามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น CBR 500R นะครับ CB 500X CB 500F นะครับ รวมทั้ง CB 1100 นะครับ แล้วก็จะมีตัว เกาวิงนะครับ
ความร้อนนะฮะแล้วผมมีชุดตำรวจนำตำรวจดูแลข้างหลังที่
สำหรับในวันนี้นะคะในนามของ เอพีฮอนด้า นะคะก็ อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่ร่วมทริปในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยเดินทางโดยปลอดภัยนะคะ แล้วก็excite กับเส้นทางที่จะไปเขาใหญ่กับเรานะคะ แล้วก็วันนี้จะมีพี่เอสนะคะ ไปกับทุกท่านแล้วก็คราวหน้ารับรองว่าไม่ว่าจะเป็น พี่สุชาติพี่บอยฝนนะคะ ขอสัญญาว่าเดี๋ยวทริปหน้าเราไปเจอกันไปจอยกันนะคะสำหรับวันนี้เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ
เป็นธรรมเนียมครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปกันก่อนออกเดินทางนะครับ จะได้รู้ว่าสนุกสนานแค่ไหนครับ กับทริปที่จะไป คราวนี้นะครับผม ครับหลังจากขี่กันมาได้สักพักนะครับ เราก็มาแวะดื่มกาแฟนะครับ เพื่อพักผ่อนอิริยาบถแล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนรถนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมขี่ Honda CBR 500R มานะครับ แล้วก็ ต่อไปเนี่ยผมจะขอเปลี่ยนเป็น CB 500X นะครับ เพื่อจะได้ดูสมรรถนะว่ามันจะสนุกสนานขนาดไหนครับ หลังจากเมื่อเช้าครับขี่ CBR 500R มาแล้วก็ ผ่านการจราจรมาค่อนข้างจะติดขัดนะครับ แต่ว่า CBR 500 ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ การใช้งานในเมืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วหรือ แรงบิดนะครับ แล้วก็อันนี้ออกต่างจังหวัดแล้วผมขอลองเป็นตัว CB 500X นะครับ เพื่อจะได้ดูสมรรถนะว่า จะขับสนุกสนานขนาดไหนนะครับ ด้วยตัวรถที่สูงกว่าตัว CB R 500R นะครับ แล้วก็มาถึงบนขุนด่านปราการชลนะครับ ก็จะมาแวะถ่ายรูปกันสักนิด
ครับผมก็หลังจากออกมาจากแถวเกษตรนวมินทร์นะครับเลียบด่วนรามอินทรานะครับที่บิ๊กวิงนะครับแล้วก็ ขี่กันมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอทั้งฝนนะครับ เจอทั้งแดด เจอทั้งแบบว่ามีแบบขี้โคลนนะครับ ก็จะ เลอะเทอะกันไปตามกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ที่จังหวัดนครนายกนะครับ เพื่อมา แวะ พักอริยบทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป ไหนกันต่อเนี่ยก็คอยติดตามแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวขอเก็บภาพสวยๆกับ เขื่อนขุนด่านปราการชลที่ จังหวัดนครนายกก่อนครับ
หลังจากเมื่อกี้เราถ่ายรูปกันบนสันเขื่อนแล้วนะครับ เราก็ไม่พอใจครับ ลงมาถ่ายที่หน้าเขื่อนครับ ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ เพราะที่แห่งนี้ครับถือว่าเป็น เรา รวมของ biker ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่จะขี่มาเส้นนครนายกนะครับ แล้วก็มาแวะที่ เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ เสร็จแล้วมื้อเที่ยงครับ เราแวะกันที่ช่อชะมวงครับ มาแวะ พักรับประทานอาหารกันสักหน่อยครับ เพื่อเดินทางกันต่ออีกยาวๆครับผม เรามาถึงที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ก็แวะพักผ่อนอิริยาบถนะครับ พร้อมเปลี่ยน รถกันอีกสักครั้งนะครับ แล้วก็เสียค่าบำรุงรักษาให้กับทางอุทยานเป็นเล็กน้อยนะครับ และก็ต่อจากนี้ผมก็ขี่นี่ครับผม NM4 นะครับ เป็นรถ แทบจะอวกาศแล้วนะครับ ก็เป็นรถที่ขับขี่ได้สนุกครับ balance รถค่อนข้างดีนะครับ แต่ก่อนอื่นเราไปชมภาพสวยๆของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ดีกว่าครับ ทริปนี้ครับบริการดีครับให้ครูฝึกมาเติมน้ำมันให้กับรถ MM4 เลยนะครับ เพราะว่ารถขี่สนุกมากผมก็บิดจนลืมเลยนะครับ เสร็จแล้วเรามาต่อกันที่ปาริโอครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ มาที่นี่ก็ต้อง กินกาแฟครับทริปนี้แทบจะตาตั้งกันเลยทีเดียวครับกับร้านปาริโออินเลิฟครับ
ครับผมก็หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ออกจากกรุงเทพนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่เขาใหญ่ครับที่ กินรีรีสอร์ทนะครับ ก็ จบเรียบร้อยครับสำหรับทริป 500 นะครับไม่ว่าจะเป็น 500X 500R 500F นะครับ แล้วก็มีบิ๊กไบค์อื่นนี่ร่วมอยู่ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคราวนี้นะครับต้องขอขอบคุณครับ Honda ครับที่เอื้อเฟื้อรถแล้วก็ ที่พักให้กับทีมงานครับ วันนี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยวคราวหน้าเราจะไปไหน ติดตามได้ครับ มาแล้วครับ สวัสดีครับ โอ้ยบ้า จบได้ทุเรศมากเลย
ตายตอนจบเนี่ยนะ
โอ้โหตายตอนจบ
golike ไปที่ชอบ